มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จังหวัดตราด ฝนถล่มหนัก น้ำท่วม4หมู่บ้าน บางพื้นที่รถไม่สามารถผ่านได้นะคะ 11 กรกฎาคม 2568 ที่อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด มีฝนตกหนักและพายุลมแรงตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา ส่งผลให้สถานีวัดน้ำฝนพื้นที่รวมทั้งอำเภอเขาสมิง วัดปริมาณฝนสะสมได้ 197 มิลลิเมตรค่ะ บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลสตอ ถูกน้ำท่วมแล้ว 4 หมู่บ้านก็คือหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 9 และพื้นที่ทางการเกษตรอย่างน้อย 50 ไร่ เสียหายจากน้ำท่วม ขณะที่ประชาชนเตรียมเรือเพื่อใช้ในการเดินทางเข้าออกบ้านไว้แล้วนะคะ โดยบริเวณสะพานคลองสตอพบว่าน้ำในคลองเป็นสีแดงไหลเชี่ยวกราก เหลืออีกประมาณ 1.5 เมตร น้ำจะติดขอบสะพานค่ะ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หมู่ที่ 7 บ้านทุ่งกระบอก ตำบลสตอ ภายในหมู่บ้านถูกตัดขาดนะคะ หลังจากน้ำท่วมสูง 1 เมตร พื้นที่ทางการเกษตรท่วมอย่างน้อย 30 ไร่ ส่วนซอยยางมีน้ำท่วมสูง 1 เมตร รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ส่วนซอยรื่นรมสามัคคีหมู่ 9 ตำบลสตอ ระดับน้ำสูงถึง 50 เซนติเมตรค่ะ ท่วมถนนแล้วก็ท่วมบ้านประชาชนอย่างน้อย 5 หลัง ขณะที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ หากระดับน้ำสูงกว่า 1 เมตร จะทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจร และจะส่งผลให้ประชาชนกว่า 20 หลัง ต้องใช้เรือในการสัญจรชั่วคราว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ